วิธีการนอนเตียงแบบแรกคือวิธีการนอนเตียงแบบให้มีเหงื่อออกนะคะฝนแนะนำก็คือให้ใช้ช่วงเวลาเช้าก่อนที่เราจะอาบน้ำหรือตอนเย็นก่อนที่เราจะอาบน้ำจะทำให้ลดอาการปวดทำให้ลดน้ำหนักลดไขมันในร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะเหมือนการออกกำลังกายเลยวิธีการนอนก็คือเราจะต้องปูผ้าขนหนูที่เราให้แบบนี้นะคะลงทับลงไปบนปลอกสวมเพื่อให้เวลาที่เหงื่อออกเหงื่อจะซึมลงบนผ้าขนหนูและเรานำเอาผ้าขนหนูไปผึ่งนอนเตียงเราก็นอนแบบนี้นอนลงไปได้เลยแต่ถ้าใครอยากให้เหงื่อออกเร็วยิ่งขึ้นฝนแนะนำว่าควรจะมีแผ่นเล็กนะคะอีกแผ่นหนึ่งหรือใช้รุ่นเรนโบว์เป็นตัวที่ดีที่สุดสำหรับการประกบทางด้านบนค่ะเดี๋ยวฝนจะสาธิตการนอนที่เป็นแบบแผ่นเล็กเราสามารถที่จะคลุมไม่ให้อากาศออกได้ด้วยนะคะทับลงมาแบบนี้เลยแนะนำให้นำรุ่นอาสนะรุ่นมินิรุ่นเล็กมาวางไว้ประกบตรงหน้าท้องเพราะว่าเป็นจุดที่เป็นเส้นประธานสิบเวลาที่เรานอนประกบแบบนี้เนี่ยเหงื่อจะออกได้ง่ายขึ้นและทำให้คลายทั้งในท่อนบนคอบ่าไหล่และคลายในช่วงขาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะถ้าใครปวดต้นขาปวดหัวเข่าเราสามารถเลื่อนแผ่นเล็กลงไปที่หน้าขาและหัวเข่าได้ลักษณะการใช้งานจะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับใครที่มีอาการปวดเข่าคลุมผ้าเพื่อไม่ให้อากาศออกถ้าจะให้เหงื่อออกได้เร็วยิ่งขึ้นฝนแนะนำเป็นเปิดพัดลมหรือเป็นอากาศธรรมชาติค่ะแต่ถ้าใครรู้สึกอึดอัดสามารถเปิดแอร์ได้เลยนะคะ